วันนี้จะมาพูดนะคะเกี่ยวกับ MICRONEEDLING RF นะคะ เป็นเครื่องเลเซอร์เครื่องหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถในการปรับได้ทั้งผิวด้านบน แล้วเราอาจจะมีความสามารถลงไปถึงผิวด้านล่างได้ ถ้าเราสามารถปรับความลึกของพลังงานลงไปได้ถึงนะคะ มีอะไรยังไงบ้างลองฟังกันดูค่ะ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะคะ กลุ่ม MICRONEEDLING RF เนี่ย มันเป็นการปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุนะคะ ผ่านหัวเข็มเล็กๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ย RF หรือว่า Radio Frequency เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเข็มก็ได้เนาะ ตัวพลังงานนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนพลังงาน Radio Frequency หรือว่าคลื่นวิทยุเนี่ยให้กลายเป็นความร้อนนะคะ จากนั้นเนี่ยพลังงานความร้อนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นต่างๆ ที่เราต้องการให้เกิดเห็นผลนะคะ ถ้าลงในชั้นผิวก็จะเกิดการ contract การหดของผิวทำให้งานผิวดูสวยขึ้น ถ้าลงในชั้นไขมันเนี่ยก็จะเกิดการ lysis ไขมันได้ หรือทำให้ตัวไขมันเนี่ยถูกหดตัวลงนะคะ ถ้าลงไปต่ำกว่านั้นอาจจะไปโดนชั้น SMAS ก็อาจจะเกิดหดตัวในชั้นของ fibrous tissue ที่เป็น SMAS นะคะ ฉะนั้นคุณสมบัติของแต่ละเครื่องเนี่ยเขาจะถูกตั้งมาเพื่อให้มีความสามารถแต่ละอย่างที่แตกต่างกันค่ะ ทีนี้ MICRONEEDLING RF ทำไมถึงต้องทำเนาะ ทั้งๆที่ไม่มีเข็มก็ควรจะเจ็บกว่าถูกไหมคะ เพราะว่าพลังงาน RF เนี่ยมันจะมี limitation ถ้าเราใช้พลังงานสูงมากๆนะคะ แล้วไม่มีเข็มเนี่ยมันอาจจะ burn บนผิวด้านบนกว่าพลังงานมันจะสูงมากพอที่จะลงไปสู่ชั้นที่เราต้องการได้เนี่ยด้านบนอาจจะถูกความสูญเสียไปแล้วนะคะ เทคโนโลยีก็เลยต้องถูกพัฒนาเอาหัวเข็มเนี่ยนำพลังงานลงไปสู่ผิวด้านล่างที่เราต้องการไปยัง target ในชั้นนั้นๆนะคะ ฉะนั้นการทำเป็น microneedling อันเล็กๆ ก็เลยมีข้อดีในการทำให้ตัวพลังงานเนี่ยมันลงไปสู่ผิวด้านล่างนั่นเองค่ะ sizing ของเข็มก็มีความหมายนะคะ ถ้าเป็นเข็มที่มีขนาดเล็กๆ มากๆ ก็จะเจ็บน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเข็มค่อนข้างใหญ่เวลาที่ปล่อยพลังงาน ก็เหมือนเราปล่อยเข็มลงไปบนผิวเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเจ็บเยอะนะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นเจ้าตัว MICRONEEDLING RF เนี่ยมีไซส์ของเข็มประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไมครอนนะคะ น้อยนะที่จะใหญ่กว่านี้ เพราะใหญ่กว่านี้ก็อาจจะเริ่มเจ็บแล้วก็เริ่มไม่ไหวค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์มากมายนะคะในการรักษาเนาะ ซึ่งเวลาที่เราทำ MICRONEEDLING RF หรือว่าการใช้คลื่นวิทยุเนี่ยเราต้องการความร้อนถูกไหมคะ ก็มีการศึกษาว่าเจ้าตัวความร้อนเนี่ยมันช่วยได้ตั้งแต่ผิวหนังด้านบนผิวหนัง epidermis ก็คือผิวหนังกำพร้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้นด้านบนนะคะ หรือว่า upper dermis ก็คือผิวหนังชั้นแท้ด้านบนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสามารถเอาความร้อนไปกระตุ้นคอลลาเจนได้เนี่ยริ้วรอย fine line ต่างๆของคนไข้ก็ควรจะดีขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยตัว wrinkle ก็ควรจะดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นก็เลยมีการเอาเจ้าตัว microneedling เนี่ยมาปรับใช้กับการลดเลือนริ้วรอยมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็เอามาใช้ในการแก้ปัญหา large pore หรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ กระบวนการรูขุมขนกว้างเนี่ยไม่หายขาดนะ อย่าไปคิดว่าการทำเลเซอร์ ห้า ครั้ง สิบ ครั้งรูขุมขนกว้างจะหายขาดนะคะ เราทุกๆคนต้องมีรูขุมขนนะคะ แต่รูขุมขนเนี่ยมันจะมากหรือใหญ่ขึ้นเมื่อหนึ่งเราอายุมากขึ้น เพราะคอลลาเจนมันถูกผลิตได้ลดลงนะคะ ความแน่นความแข็งแรงของมันก็น้อยลง สอง คนที่โดนแดดมาก็จะมีรูขุมขนกว้างกว่าคนโดนแดดน้อย เพราะว่าแสงแดดเนี่ยก็คือทำลายผิวโดยตรงนะคะทำให้รูขุมขนจะค่อยๆกว้างขึ้นนะคะ สาม คนหน้ามันจะมีรูขุมขนกว้างกว่าคนหน้าแห้งนะคะ เพราะว่ารูขุมขนเนี่ยมันเป็นทางเปิดออกของเจ้าตัวต่อมไขมัน ถ้าต่อมไขมันทำงานเยอะรูขุมขนก็จะค่อยๆกว้างขึ้น ฉะนั้นก็จะรู้สึกว่าคนหน้ามันก็จะมีรูขุมขนที่ใหญ่กว่าคนหน้าแห้งนั่นเองนะคะ และฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะทำให้รูขุมขนมันเล็กลงเนี่ยก็คือการกระตุ้นให้เกิดการกลับมาสร้างคอลลาเจนใหม่บริเวณรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดการทำงานของต่อมไขมัน ก็ทำให้รูขุมขนเล็กลงนะคะ MICRONEEDLING RF ก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่สามารถเอามา tightening หรือว่าทำให้รูขุมขนมันมีไซส์ที่เล็กลงได้นะคะอ่ะอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะได้ยินกันมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือการรักษาหลุมสิวนะคะ หลุมสิวเนี่ยมีหลายแบบนะ กุ้งเปิดให้ดูเนาะ มีตั้งแต่ตัว rolling scar boxcar scar นะคะ แล้วก็ ice pick scar นะคะ นอกจากนี้ยังมี hypertrophic scar อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแผลเป็นนูนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีทั้ง พี ไอ อี ก็คือ post inflammatory hyperpigmentation แล้วก็ post inflammatory hypererythematous นะคะ ก็คือมีทั้งรอยแดงแล้วก็รอยดำบริเวณหลุมสิวนะคะ เวลาที่เกิดเป็นสิวเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกันหมดทุกซีรีส์นะคะ ซึ่งตัว MICRONEEDLING RF เนี่ยบางทีมันก็จะมีความสามารถนะคะ เอาความร้อนเนี่ยไปกระตุ้นหรือว่าไปตัดพังผืดที่ทำให้เกิดหลุมสิวให้ตื้นขึ้นนะคะ แล้วมันก็ยังมีความสามารถจำเพาะนะคะ ที่อาจจะทำให้การสร้างเส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยดีขึ้นนะคะ หรือว่า vascular malformation หรือว่าเส้นเลือดที่ปกติที่ทำให้เกิดรอยแดง หรือรอยดำเนี่ยดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นเวลาที่ทำ MICRONEEDLING RF หลายๆคนจะรู้สึกว่าหน้ามันดูใสขึ้น เพราะมันเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชนิดใหม่ และพร้อมกันนั้นมันยังรู้สึกว่ารอยแดงรอยดำหรือว่าหลุมสิวดีขึ้นนะคะ ก็เลยมีหลายๆนวัตกรรมที่พยายามผลิตมา เพื่อให้สามารถรักษารอยแดงแล้วก็รอยดำได้นั่นเองค่ะอีกความสามารถหนึ่งนะคะ เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถในการรักษาได้เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นการปรับค่าพลังงานไม่ว่าจะเป็นการปล่อยพลังงานความสูงความแรงได้แค่ไหนนะคะ เข็มปักลงได้ลึกแค่ไหนหรือที่เราเรียกว่า depth ของเข็มนะคะ แล้วก็ตัว อาร์ เอฟ time ก็คือการปล่อยพลังงานของเลเซอร์เนี่ยปล่อยในรูปแบบไหน ปล่อยได้มากน้อยแค่ไหน หรือ pulse duration นะคะ นั่นก็คือการปล่อยเลเซอร์ออกมาเป็น pulse เล็กแต่ปล่อยมาหลายๆลูก หรือปล่อยเป็นลูกใหญ่แต่ปล่อยมาน้อยๆลูก ก็มีทั้งความถี่แล้วก็ความลึก แล้วก็ความกว้างของเผาก็มีผลกับการรักษาเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นพารามิเตอร์ของการปรับแต่ละเครื่องเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้ความชำนาญแล้วก็ทักษะที่ดีในการปรับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยขั้นตอนการรักษาของเจ้าตัว MICRONEEDLING RF นะคะ ส่วนใหญ่จะต้องมีการแปะยาชาก่อนนะคะ ซึ่งลดความเจ็บปวดเวลาเข็มจะลงบนหน้าเรานะคะ การแปะยาชาก็มีตั้งแต่ สามสิบ นาทีไปจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็จะต้องมีการประเมินว่าในแต่ละตำแหน่งที่มีปัญหาแตกต่างกันเนี่ยจะใช้หัวเข็มแบบไหน พลังงานลงลึกแค่ไหนและปรับเพาของการกระจายพลังงานเป็นแบบ short pulse หรือว่าเป็น long pulse นะคะ ขนาดยาว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าหนึ่งหน้าจะยิงเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคุณหมอต้องทำการดีไซน์ออกแบบก่อนนะคะ ส่วนหลังทำเลเซอร์เนี่ยอาจจะมีอาการบวมแล้วก็แดงเล็กน้อยหลังทำเลเซอร์นะคะ บางคนอาจจะมีสะเก็ดได้ สามถึงเจ็ด วันหลังทำเลเซอร์ งดโดนแสงแดดแรงๆนะคะ ใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ หลีกเลี่ยงตัวเองที่จะไปอยู่ที่ outdoor หรือว่าบริเวณที่มีแสงแดดค่อนข้างเยอะ หลีกเลี่ยงการโดนน้ำนะคะ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก อันนี้สำคัญที่สุดเนาะ เพราะยังเป็นช่วงเวลาที่รูเข็มเนี่ยยังเปิดอยู่นะคะ ซึ่งหมายความว่าอาจจะมีเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปในผิวเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยถ้ามีอาการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นตุ่มหนองนะคะ ตุ่มน้ำใส มีอาการคันผิดปกติ ระคายเคืองผิดปกติให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการดูแลโดยการใช้สกินแคร์เพื่อลดความดาวอาการต่างๆ ให้มีผลข้างเคียงน้อยลง ซึ่งมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้ง่ายๆเกี่ยวกับ MICRONEEDLING RF อีกเครื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเครื่องที่ช่วยหลายๆปัญหาผิวให้กับคนไข้ได้นั่นเองค่ะ อยากรู้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเลเซอร์เครื่องไหนหรือว่า injectable ด้วยเทคโนโลยีแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วกุ้งจะมาเล่าความรู้อย่างละเอียดให้ทุกๆคนฟังค่ะ